สวัสดีครับ นิพนธ์นะครับ จากทีมงานแมงเม่าสำราญนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วง Most Active นะครับ ก็แนะนำหุ้น หุ้น Most Active ให้ดูกันนะครับ วันนี้มีให้ดู ห้า ตัวนะครับผม ตัวแรกเป็นตัว เอ โอ ที นะครับผม ปิดที่ ห้าสิบแปดจุดสองห้า นะครับ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ แม้ว่าตลาดจะลบไป สิบแปด จุดก็ตามนะครับผมก็มองว่ามีความแข็งแรงเฉพาะตัวนะครับ แล้วก็มีโอกาสลุ้นทดสอบแนวต้านที่ หกสิบสอง แล้วก็ หกสิบเจ็ดจุดห้า ได้นะครับ ส่วนแนวรับเบื้องต้นให้ไว้ที่ ห้าสิบห้าจุดห้า นะครับ ถ้าใครเล่นรอบหรือเล่นสั้น ถ้าหลุดแนวรับก็แนะนำขายออกไปก่อนนะครับ ซี พี เอฟ นะครับ ปิดที่ ยี่สิบเก้าจุดเจ็ดห้า ครับ ปรับตัวลงมา สอง บาทนะครับ ก็ pattern เนี่ยก็เป็นเทรนขาลงครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็บอกแล้วว่าหลุดแนวรับที่ สามสิบสอง บาทเนี่ยมีโอกาสที่จะปรับตัวลงเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ให้แนวรับไว้ที่ ยี่สิบเก้าจุดสองห้า นะครับ วันนี้ปิดแถวๆ ยี่สิบเก้าจุดเจ็ดห้า ก็ลงมาใกล้แนวรับเลยนะครับผม ส่วนแนวรับถัดไปเนี่ยมองไว้ ยี่สิบหกจุดสองห้า นะครับ ถึงแม้ว่าจะมีแนวรับย่อยๆที่ ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า ก็ตามนะครับ ก็อยากจะให้เว้นระยะไว้สัก สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สาม บาทก็ยังดีนะครับผม ก็ทิศทางก็ยังมองเป็น pattern น่าจะลักษณะคือขึ้นเพื่อลงต่อเนื่องนะครับ ตัว ซี พี โอ นะครับ ก็ปิดที่ หกสิบสองจุดเจ็ดห้า นะครับ ปรับตัวลงมา หนึ่ง บาทนะครับ pattern ในเชิงระยะสั้นตัวนี้ก็เป็นเทรนขาลงนะครับ แล้วก็ลงมาทดสอบแนวรับที่ หกสิบสองจุดห้า นะครับผม ส่วนแนวต้านเนี่ยให้ไว้ที่ หกสิบสี่จุดเจ็ดห้า นะครับ ด้วยจาก pattern แบบนี้เนี่ยมองว่ามีโอกาสที่จะหลุดแนวรับที่ หกสิบสองจุดห้า ค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับ ก็มองแนวรับถัดไปอยู่ที่ หกสิบจุดห้า นะครับ แต่ถ้าไม่หลุดก็น่าจะดีกว่านะครับ ตัวที่สี่เป็นตัวปตทนะครับ ปิดที่ สามสิบห้า บาทนะครับ ปรับตัวลดลงมา หนึ่ง บาทนะครับ ก็ตั้งแต่แนะนำมาเนี่ยก็สัญญาณเนี่ยปรับตัวโค้งลงมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ลงมาทดสอบแนวรับที่ สามสิบห้า บาทพอดีเป๊ะเลยนะครับผม แล้วก็แนวรับถัดไปนี่มองไว้ที่ สามสิบสองจุดห้า นะครับ ส่วนแนวต้านเบื้องต้นเนี่ยให้ไว้ที่ สามสิบแปด บาทนะครับ แต่ว่ามองเป็นลักษณะของการขึ้นเพื่อลงต่อนะครับ หรืออาจจะขึ้นแล้วก็เป็นลักษณะของการไซด์เวย์นะครับ เพราะว่าราคาน้ำมันของ ไนเม็กเองเนี่ยก็มีการปรับตัวลงมาค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ ตัวซ้ายเป็นตัวศรีตรังโกลด์นะครับผม ตรงนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่า กราฟ pattern เนี่ยเป็นราย หกสิบ นาทีนะครับ ผมเขียนไว้เป็นกราฟราย day ก็ต้องตรงนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับ กราฟ pattern โดยรวมเนี่ยเป็นลักษณะสัญญาณตัวราคาหุ้นเนี่ยกราฟเป็นสัญญาณเป็นรูปกรวยนะครับผมก็มองว่าถ้าทะลุทางด้านใดด้านหนึ่งเนี่ยก็มีโอกาสทางด้านนั้นนะครับ ก็ให้แนวต้านเบื้องต้นไว้ที่ เจ็ดสิบห้าจุดห้า นะครับ แล้วก็แนวรับอยู่ที่ หกสิบห้า บาทนะครับ ถ้าทะลุผ่าน แนวโน้มของแนวต้านที่เป็นเส้นสีขาวด้านบนนะครับ ทะลุขึ้นมาแล้วสามารถผ่านที่ เจ็ดสิบห้าจุดเจ็ดจุดห้า ได้เนี่ยก็มองว่าเป็นลักษณะของการปรับตัวพักฐานแล้วก็เพิ่มขึ้นต่อนะครับ แต่ถ้าหลุด เส้นด้านล่างแล้วก็หลุดที่ หกสิบห้า บาทตรงนี้เนี่ยมองว่าก็มีโอกาสที่จะพักฐานซึมยาวได้เหมือนกันนะครับผม ตรงนี้ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ ก็วันนี้แนะนำ Most Active ไป ห้า ตัวนะครับ ก็ถ้าใครชอบตัวไหนก็ลองสะสมลองศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ เพื่อเอามาตัดสินใจในการลงทุนต่อไปนะครับ แต่ถ้าสงสัยตัวไหนเนี่ยก็สามารถที่จะโทรมาสอบถามได้นะครับผม ก็ขอให้โชคดีในการลงทุนทุกคนนะครับ สวัสดีครับ